สวัสดีค่ะ วันนี้มามีเยียและน้องฟาดินจะมาแนะนำร้านแว่นตาครบวงจรค่ะ ร้านแว่นตาไดมอนด์อายบริการตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตร พร้อมทั้งช่างแว่นมากประสบการณ์ค่ะ คอยให้คำปรึกษาออกแบบเลนส์เฉพาะบุคคลตามการใช้งานของลูกค้าเลย ที่ร้านมีกรอบแว่นตาให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ที่สำคัญมีแว่นตาสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาร้านแว่นตาคุณภาพให้กับลูกน้อยหม่ามีเยียและน้องฟาดินแนะนำร้านนี้เลยค่ะ พี่ๆพนักงานของร้านใจดีให้คำปรึกษาได้ตรงจุด เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแว่นตาโดยเฉพาะจริงๆค่ะ สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ นอกจากกรอบแว่นที่มีให้เลือกเยอะแยะแล้วเนี่ย เลนส์ก็มีมากมายหลายแบบเลยค่ะ เลือกได้ตามความเหมาะสมและเงินในกระเป๋าเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาร้านแว่นตาดีๆสักร้าน ต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านแว่นตาไดมอนด์อายค่ะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ